BM R1200 GS LC ตัวนี้เป็นตัว GS นะครับถังเล็กนะครับคันนี้ปี 2013 รถวิ่ง 14,000 กิโลใหม่มากๆนะครับมาของแต่งมีปี๊บศูนย์2ใบพร้อม rack ตรงรุ่น แล้วปี๊บหลังก็เป็นของ BM นะครับ ลงมาฝั่งนี้ crash bar เครื่องแล้วก็สปอตไลท์ซ้ายขวานะครับมีมาให้1คู่ รถสวยงามมากๆนะครับ การ์ดไฟหน้ามีมาให้2ชั้น แล้วก็ชิลด้านบนเป็นชิลทรงยาวนะครับ ขับขี่ทางไกลต้านลมได้ดีเลยครับ การ์ดหม้อน้ำใสๆรถใหม่มากๆนะครับวิ่ง 14,000 กิโลเท่านั้นวิ่งน้อยนะครับ คอท่อใหม่ๆใสๆ โอเคแล้วก็มีตีนเป็ดให้ของ Touratech นะครับ เรียบร้อย โอเคดูสีถังไว้นะครับ ดำตัดเทาสวยงามมากครับแล้วก็มีเนนะครับ Navigator จากศูนย์มาให้ ตัวนี้แพงนะครับตอนได้มาจากศูนย์ ใช้งานได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับไมล์ 14,700 กิโล เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ เครื่องนิ่งเดินเรียบๆนะครับ โอเค ใครหา GS LC นะครับคล่องตัวปี๊บ3ใบพร้อมออกทริปได้เลยเราเปิดไว้เพียง 459,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ